โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว สังกัดเทศบาลนครแม่สอด เชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมบันทึกภาพความงามของดอกทานตะวัน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ในช่วงการเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอด นางวาสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว นำคณะครูและนักเรียนระดับปฐมวัยร่วมบันทึกภาพแห่งความทรงจำบริเวณหน้าสถานศึกษาซึ่งประดับประดาไปด้วยดอกทานตะวันที่ชูช่อรับแสงตะวันหลายร้อยดอก ซึ่งทางคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันปรับภูมิทัศน์และปลูกดอกทานตะวันเพิ่มความสวยงามให้แก่สถานศึกษา อีกทั้งเป็นการต้อนรับผู้ที่สัญจรเดินทางผ่านไปมายังโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว สามารถหยุดพักและบันทึกภาพเป็นที่ระลึกได้ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังเป็นการมอบความรู้ให้กับนักเรียนเกี่ยวกับการเพาะปลูกดอกทานตะวัน การเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ของดอกทานตะวัน ฝึกการสังเกตของนักเรียน ดอกทานตะวันที่บริเวณหน้าสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ยังคงบานต่อไปอีกราวๆสองสัปดาห์ ซึ่งทุกคนที่สัญจรผ่านไปมา สามารถแวะบันทึกภาพได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ทางโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ การรับสมัครบุตรหลาน เข้าเรียนที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว สามารถเดินทางไปสมัครได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือสามารถสมัครทางออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ป้ายการสมัครเรียนที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนด้วย
สำหรับผู้ปกครองนักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ ที่ต้องการที่จะมาถ่ายรูปทานตะวันที่หน้าโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราจัดไว้เพื่อที่เป็นขวัญกำลังใจ เพราะตอนนี้คือท่านผู้ปกครองท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะมีสภาวะจิตใจที่ไม่สดชื่นแจ่มใสนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ท่านสามารถที่จะมาเช็คอินถ่ายรูปได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ